สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ไม่ขายฝัน อรุณีย้ำวิสัยทัศน์เพื่อไทย มั่นใจคืนอำนาจให้ประชาชน แลนด์สไลด์ทั้งประเทศ อรุณีย้ำ เปิดวิสัยทัศน์พรรคเพื่อไทย ไม่ขายฝัน เหตุ เด็กไทยสะท้อนปัญหาการศึกษาและประชาธิปไตย สุดล้มเหลว สิ้นหวัง มั่นใจ คืนอำนาจประชาชน แลนด์สไลด์ทั้งประเทศนางสาวอรุณีกาสยานนท์ รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย กล่าวว่าหลังจากพรรคเพื่อไทยจัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาที่จังหวัดขอนแก่น พบว่ากระแสตอบรับดีมาก เนื่องจากพรรคเพื่อไทยได้แสดงให้เห็นถึงความพร้อม วิสัยทัศน์ และประสบการณ์ที่พร้อมจะต่อยอดสู่ความสำเร็จทันทีถ้ามีการเลือกตั้งเป็นอีกครั้งที่พิสูจน์ว่าเหตุใดประชาชนจึงเลือกพรรคเพื่อไทยจนเป็นพรรคที่ชนะการเลือกตั้งอันดับหนึ่งทุกครั้ง ซึ่งถือเป็นกระบวนการส่วนหนึ่งของพรรคเพื่อไทยในการ disrupt เพื่อสร้างสรรค์นโยบายที่ตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชน เพราะทุกๆนโยบายและแนวคิดพรรคเพื่อไทยสะท้อนมาจากปัญหาที่แท้จริงหลากหลายรูปแบบซึ่งหนึ่งในนั้นคือการเปิดให้เด็กและเยาวชนประกวดเรียงความและภาพวาดในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีที่ผ่านมาพบว่าในสภาวะวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า ผู้ปกครองเด็กและเยาวชนต้องแบกรับภาระการเรียนออนไลน์ตลอด สอง ปีเต็ม โดยที่รัฐบาลไม่คิดแก้ไขชดเชยเยียวยาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่เกิดขึ้นจนทำให้เด็กๆต้องหลุดจากระบบการศึกษาจำนวนมากกว่า หนึ่งล้านแปดแสนคน นางสาวอรุณีกล่าวต่ออีกว่าเด็กและเยาวชนที่ถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานวาดภาพและเรียงความที่พรรคเพื่อไทยได้ร่วมกับสมาคมครูสตรีพิษณุโลกและเครือข่ายองค์กรวิชาชีพครูซึ่งจัดกิจกรรมประกวดภาพวาดและเรียงความในหัวข้อพรุ่งนี้เพื่อเด็กไทยเพื่อชีวิตใหม่ของประชาชนมีผลงานที่ส่งเข้าร่วมประกวดร่วม หนึ่งร้อย ผลงานและนำมาจัดแสดงในส่วนนิทรรศการการประชุมใหญ่สามัญประจำปีด้วย โดยผลงานในกลุ่มภาพวาดเยาวชนได้วาดภาพอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนกพิราบรถไฟความเร็วสูงเป็นส่วนประกอบหลักในภาพวาดหลายชิ้นงานขณะที่เรียงความเนื้อหาส่วนใหญ่กล่าวถึงโอกาสของวันที่ขาดหายไปจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ยืดเยื้อยาวนานจนทำให้จำเป็นต้องเรียนออนไลน์จนมีเพื่อนบางคนต้องออกจากระบบการศึกษาไปเป็นต้น ดังนั้นจากภาพและตัวอักษรที่สะท้อนผ่านงานศิลปะดังกล่าวล้วนเป็นโอกาสที่ขาดหายไปในช่วงเกือบสองปีที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่เคยคิดแก้ไขปัญหาแต่พรรคเพื่อไทยต้องตระหนักถึงปัญหาจนนำไปสู่แนวคิดธนาคารหน่วยกิตเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต Academic Credit Bank หรือ เอ ซี บี ที่จะช่วยแก้ไขและตอบโจทย์ชีวิตวิถีใหม่ New Normal การศึกษาไทยได้อย่างแท้จริงในวิกฤตที่หนักหนาเราต้องการคนที่พร้อมและทำได้จริงถ้าพรรคการเมืองทุกพรรคต้องการทำเพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆถึงเวลาแล้วหรือยังวันนี้ควรคืนอำนาจให้ประชาชนตัดสินอนาคตของตนเองมุ่งสู่การเมืองใหม่แข่งขันสร้างสรรค์กันที่นโยบายและแผนงานมากกว่าสร้างความกลัวและวาทกรรมทำลายที่ทำให้ไทยหยุดชะงักนานเกือบสิบปีนางสาวอรุณีกล่าว รหัสการเมืองจากอุ๊งอิ๊งแพทองธารตัวจริงของจริง เพียงอุ๊งอิ๊งแพทองธารปรากฏตัวขึ้นบนเวทีปราศัยที่ขอนแก่นหนแรกก็ชัดเจนเชื่อว่ามีคนจำนวนไม่น้อยฟันธงด้วยความมั่นใจว่านี่แหละคือตัวจริงเสียงจริงที่จะไปอยู่อันดับหนึ่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยทั้งที่ยังอยู่ในจุดของที่ปรึกษาการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมความต้องการของนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีในฐานะผู้อำนวยการพรรคอาจวางอยู่ที่การทะยานขึ้นมาในฐานะว่าที่หัวหน้าพรรคของนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้วมากกว่าแต่บังเอิญที่แสงแห่งสปอตไลท์ฉายจับไปยังอุ๊งอิ๊งแพทองธารต้องยอมรับว่าการจัดประชุมพรรคเพื่อไทยที่ขอนแก่นนั้นโอ่อ่าและอลังการอย่างยิ่งซึ่งไม่เพียงแต่ประกาศและแสดงความพร้อมของพรรคเพื่อไทยซึ่งพัฒนาและต่อยอดมาจากพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนเท่านั้นแต่ยังอบอวลด้วยนวัตกรรมใหม่ปรากฏให้เห็น ไม่ว่าจะเป็นการปรับแต่งสีสันด้วยโลโก้และวลีแห่งการโฆษณาในแต่ละจังหวะหากรูปแบบในการจัดก็อวนตลบด้วยกลิ่นอายใหม่ของคนรุ่นใหม่สะท้อนการเปิดกว้างอย่างยิ่งของเพื่อไทยบรรยากาศแห่งความใหม่ที่เห็นคือการนำผลงานความสำเร็จมาประดิษฐ์ขึ้นใหม่ขอให้ดูกระบวนการบรรยายของนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีที่เน้นอย่างหนักแน่นไปยังโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคแล้วตกแต่งให้พัฒนาไปสู่ความทันสมัยขึ้นอย่าแปลกใจหากจะเห็นกระบวนการครามสกลนั่นก็คือการต่อยอดประดิษฐกรรมจากชุมชนอันเป็นรากฐานของโอท็อปแล้วเติมสีสันใหม่เข้าไปโดยมีนักการเมืองหนุ่มสาวชาวเพื่อไทยเข้าร่วมนิยมเป็นการถอดรูปอย่างเชื่อมอยู่กับรากฐานเดิมได้เป็นอย่างดีกระนั้นความหนักแน่นทั้งหมดก็สะท้อนผ่านคำปราศัยของอุ๊งอิ๊งแพทองธารแจ่มชัดว่ามีการตระเตรียมอย่างสมบูรณ์และเป็นการตระเตรียมที่สอดรับกับบทบาทที่อุ๊งอิ๊งจะสำแดงต่อไปเพื่อชุบชีพใหม่ให้กับพรรค คนนี้ต่างหากคือนารีขี่ม้าบนยานแห่งความทันสมัยอย่างแท้จริง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากมติชนสุดสัปดาห์และข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ